อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่ แฟรงค์อธิบายเหตุผลทำไมอีริคเซนจึงเป็นยอดดีลแห่งประวัติศาสตร์ของเบรนท์ฟอร์ด โทมัสแฟรงค์เชื่อว่าคริสเตียนเอริคเซนกองกลางของแมนยูไนเต็ดเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของเบรนท์ฟอร์ด อาจเป็นการเซ็นสัญญาดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของเบรนท์ฟอร์ดยุคใหม่ผมมีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับเขาผมเป็นโค้ชให้เขาตอนที่เขาอายุ สิบห้าสิบหก ปีในทีมชาติเดนมาร์กเป็นเวลาหนึ่งปี เรื่องที่ดีเช่นกันก็คือลูกชายของผมโทรหาผมเมื่อเดือนตุลาและพูดว่าพ่อควรโทรหาเขานะและผมก็พูดว่าได้บางทีลูกอาจจะพูดถูก ในตอนนั้นผมไม่ได้ประกาศว่าผมอยากทำอะไรต่อจากนั้นผมก็ออกมาพูดว่าผมอยากกลับมาเล่นให้กับฟุตบอลอีกครั้งและลูกชายก็กลับมาโทรหาผมแล้วก็บอกว่าพ่อตอนนี้แหละซึ่งผมก็โอเค เมื่อคุณได้เห็นนักเตะที่ผมเป็นโค้ชตอนอายุสิบหกปีติดตามและพูดคุยกับเขาเจอเขาในทีมชาติแล้วเขาก็ย้ายตามอีก และอีกสิบสี่ปีต่อมาตอนอายุสามสิบปีเขามีประสบการณ์ความมั่นใจความถ่อมตัวเป็นผู้นำนั่นเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก เอริคเซนประสบปัญหาภาวะหัวใจหยุดเต้นในสนามระหว่างศึกยูโร สองพันยี่สิบ โดยระหว่างการรักษาเขาได้ฝังเครื่องกระตุ้นหัวใจด้วยไฟฟ้าซึ่งทำให้เอริคเซนต้องย้ายออกจากอินเตอร์มิลานเนื่องจากกฎของกัลโช่เซเรียอาเกี่ยวกับการมีอุปกรณ์ดังกล่าว เอริคเซนเลือกย้ายซบเบรนท์ฟอร์ดไปไร้ค่าตัวในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเขาก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นก่อนย้ายไปอยู่กับปีศาจแดงในซัมเมอร์ปีเดียวกัน อังเก้ โปสโคกูกุนซือสเปอร์ติงลูกทีมว่าขาดสมาธิและวินัยหลังหลุดฟอร์มแพ้คาบ้านต่อวูฟสองประตูต่อหนึ่ง เป็นอีกครั้งที่ครึ่งแรกของเราไม่ดีนักเรา control เกมได้มากพอแต่ไม่ได้สร้างความอันตรายการไล่ตามในเกมเป็นเรื่องยากเสมอแต่เมื่อต้องเจอกับทีมที่เก่งในเกมโต้กลับเรามีราคาที่ต้องจ่าย ทั้งสองประตูชนะผิดหวังจากมุมมองของเราราคาที่เราจ่ายมาจากการไม่มีสมาธิหรือวินัยของเราเอง มันไม่ได้เกิดจากการขาดความพยายามเราให้พวกเขาตั้งหลักในแดนของพวกเขาและพวกเขาตาลุกขึ้นมาและทำประตูคุณไม่สามารถตามหลังได้เรื่อยๆและทำแบบนั้นในทุกสัปดาห์เราต้องทำให้ดีขึ้นในครึ่งแรก เรามีอาการบาดเจ็บตลอดปีและแน่นอนว่าโชว์ฟอร์มได้ดีกว่านี้ เมื่อถูกถามว่าความพ่ายแพ้จะทำให้พวกเขาหมดลุ้นแชมป์ลีกโดยสมบูรณ์หรือไม่ปอตโคกูกล่าวว่าเรากำลังไล่ตามความพยายามที่จะเป็นทีมดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และก้าวหน้าในปีนี้เพื่อสร้างบางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้เปลี่ยนแปลง เราโฟกัสที่ความพยายามและความแข็งแกร่งและพัฒนาในทีมของเรา มิเกล เตต้ากุนซืออาร์เซนอลออกมากล่าวชื่นชมลูกทีม ว่ามีความกระหายไม่เคยพอหลังระเบิดฟอร์มอีกนัดด้วยการถล่มเบิร์นสลีย์ ห้าศูนย์ เรายินดีมากเพราะมันเป็นสนามที่ยากในการมาเยือนและเบิร์นสลีย์ก็เป็นทีมที่เล่นได้ดีในเกมใหญ่ในฤดูกาลนี้ วันนี้เราจัดการพวกเขาได้ตั้งแต่ต้นเกมมันเลยทำให้ดูสบายขึ้นเล็กน้อยแต่พวกเขาก็เป็นทีมที่มีความมั่นคงมาก ทั้งส่วนตัวและส่วนรวมเป้าหมายที่พวกเขากำลังเล่นฟอร์มของนักเตะแม้พวกเขาจะนำ สามศูนย์ สี่ศูนย์ แต่พวกเขาก็ยังต้องการมันมากกว่านี้อีก วิธีการที่พวกเขาทำใน เก้าสิบหก นาทีบอกคุณว่าพวกเขารู้สึกยังไงมันเกี่ยวกับการรักษาโมเมนตัมในตอนนี้ เรากำลังสร้างการแข่งขันภายในทีมพวกเรามีความสุขที่ได้ทำงานด้วยวิธีที่พวกเราซ้อมทุกวันและนำมาใช้และวิธีที่เขาต้องปรับปรุง พวกเขาต้องการมากกว่านี้อีกและเป็นสิ่งที่ดี พูดถึงความทะเยอทะยานในการคว้าแชมป์ลีกของอาร์เซนอล ในตอนนี้สิ่งที่เราทำได้คือเอาชนะในเกมของเราและเอาชนะสองนัดใหญ่นอกบ้านเรามีเกมยากในแชมเปี้ยนส์ลีกที่ปอร์โต้ ผมหวังว่าเราจะทำมันได้พวกเรายังอยู่ตรงนั้นแต่มันเกี่ยวกับความสม่ำเสมอและคุณเห็นมาตรฐานของทีมอื่นเราต้องการมันแน่นอน เอ็ดดี้ฮาวยอมรับแดนแอชเวิร์ธไม่เคยบอกว่าจะอยู่นิวคาสเซิลต่อ เอ็ดดี้ฮาวกุนซือนิวคาสเซิลก้มหน้ายอมรับแดนแอชเวิร์ธไม่เคยพูดกับตนแม้แต่ครั้งเดียวว่าพร้อมจะอยู่กับนิวคาสเซิลต่อไปท่ามกลางกระแสข่าวลือว่าจะตัวกับแมนยูที่รุนแรงสุดๆเอ็ดดี้ฮาวผู้จัดการทีมนิวคาสเซิลสโมสรดังแห่งพรีเมียร์ลีกยอมรับว่าจนถึงตอนนี้แดนแอชเวิร์ธผู้อำนวยการกีฬาของทีมยังไม่เคยรับประกันเลยว่าเขาจะอยู่กับทีมต่อไป ช่วงหลายวันที่ผ่านมามีกระแสข่าวลือว่าแมนยูไนเต็ดกาหัวแอชเวิร์ธเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งสำหรับการให้เขาไปเป็นผอ.กีฬาคนใหม่ของที่นั่นหลังแอชเวิร์ธได้รับคำชมจากหลายฝ่ายว่าทำงานได้อย่างโดดเด่นทั้งตอนอยู่กับไบรตันและนิวคาสเซิล ซึ่งก็มีรายงานว่าแอชเวิร์ธอยากย้ายไปรับงานกับปีศาจแดงเช่นกัน หลังโดนถามว่าแอชเวิร์ธเคยบอกหรือไม่ว่าอยากอยู่กับทีมต่อไปเอ็ดดี้ฮาก็ตอบว่า เขาไม่ได้ทำแบบนั้นเลยไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นผมก็คิดว่าเราอยากได้ข้อสรุปเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเร็วถ้ามันเป็นแบบนั้นมันก็จะเป็นผลดีต่อทุกคนมากกว่า เอ็ดดี้ฮาวยอมรับด้วยความกังวลอย่างมากที่แอชเวิร์ธอาจจะไปทำงานกับคู่แข่งร่วมลีกทั้งๆที่รู้ความลับเกี่ยวกับนิวคาสเซิลเยอะพอตัว โดยผู้ถูกถามถึงเรื่องที่แอชเวิร์ธรู้ความลับเกี่ยวกับนิวคาสเซิลอย่างมากแล้วนั้นเขาก็บอกว่า ความกังวลของคุณเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลผมไม่มั่นใจเท่าไหร่ว่าจะพูดเกี่ยวกับเรื่องนั้นได้มากแค่ไหนนะนะแต่ผมเองก็รู้สึกเป็นกังวลเหมือนกัน